และผมจะมาว่ายน้ำเป็น
เอาใหม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาว่ายน้ำที่ชายทะเลก็อะไรต่อ
และผมจะว่ายน้ำ
แล้วก็ แล้วผมจะว่ายน้ำไปก่อนนะครับ
เอาเข้ามากลับเข้ามา
พี่ซ้ายเหรอ
กลับเข้ามาเลย
ท่าไหน
เออได้ทั้งนั้นแหละฟรีสไตล์
เมื่อกี้ท่ากันเชียง
อืม
ไปท่าฟรีสไตล์
มาแล้วครับ ผมมาแบบปลาพยูนแล้วครับอ๋อปลาโลมาสิ อ้าวสู้สู้สู้ๆเลยสู้ๆเอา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 โอ้ย เสยผมนักทีแต่พี่น้อง เออรอรอทำท่ารอเก๊กรออย่างนี้อ่า
โอเค
โอเคนะ